สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย วันนี้เราก็จะมาทำตามคำบอกน้องๆนะคะคำขออะไรเงี้ยแบบว่าพี่ปอคะขอวิธีแก้ปุ่มเข้าเกมหายหน่อย มันมีหลายปุ่มปุ่มไหน ปุ่มนี้ปะ New Game หรือเปล่าหรือว่าปุ่มแบบนี้คือหน้าจอหายเกลี้ยงเลยฮะหน้าจอหายเกลี้ยงเลยแบบไม่มีอะไรเลยแบบนี้หรือเปล่าอะแล้วก็ปุ่มต่อยค่ะ พี่ปอมันหายมันไม่มีอะหรือว่ามีแต่มันไม่อยากได้อะเริ่มจากตรงนี้เลยนะเกี้ยงๆเกาๆให้เรากดตรงนี้มันจะมีคำว่าเมนูขึ้นมานะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกด setting ก่อนนะsetting แล้วก็ game setting กดไปมันจะมีคำภาษาอังกฤษ ซึ่งมันแปลความหมายว่าล่องหนอะทุกอย่างมันจะหายไปหมดเลยหน้าจอเดี๋ยวพี่ปอจะติ๊กเครื่องหมายนะจ๊ะในเฮมันก็กลับมาแล้วทุกคน ติ๊กเข้าติ๊กออกอะใครอยากจะเอาเข้าก็เอาออกอะไรก็ว่ากันไปนะ เห็นป้ากลับมาแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยปุ่มต่อยเนี่ย คือแบบไม่อยากมีอะไม่อยากมีพี่ปอ เออ อ่ะเอามันออกไปเลยนะทุกคนคือแบบบางทีเผลอไปเล่นละครสั้นไปเล่นเกมแล้วไปต่อยเพื่อนเราก็เสียเวลาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเหมือนเดิมทุกคน กดปุ่ม setting แล้วมันจะเข้าคำว่า game setting เลื่อนลงมาเนี่ยเห็นปะคำว่าซ่อนการโจมตีนะนี่เห็นไหมกดเข้าไปกดเครื่องหมายถูก ของที่เรามีมันก็จะหายไปเห็นไหมหายไปแล้วมันคราวนี้มันก็จะชิลมากเลย กดต่อยเตะใครไม่ได้แล้วนะจ๊ะเห็นไหมใครมีคำถามอะไรที่แบบว่าเฮ้ยพี่ปอตอบได้เดี๋ยวพี่ปอก็จะมาตอบให้นะจ๊ะมีหลายคำถามเยอะมากแต่บางทีมันก็ง่ายๆง่ายๆแต่บางทีก็แบบเข้าใจอารมณ์คนที่แบบว่าเล่นเกมใหม่แล้วแบบโอ้ยมันง่ายก็จริงพี่ปอแต่หนูไม่รู้ว่ามันตรงไหนคือมันงงไปหมดเนี่ยลองดูนะคำว่าเกมsetting อ่ะมันก็จะแบบเซตให้เราหมดว่าเราจะทำอะไรบ้างมีต่อยมีเตะมีปืนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบหลายอย่างอ่ะลองเล่นกันดูนะลองไปกดเล่นถ้ากดแล้วมันหายอะไรก็กดกลับมาที่เดิมเนี่ยตรงเนี้ยพวกตรงเนี้ยเห็นไหมมันต้องใช้ทุกอย่างเลยคือเราต้องลองหัดเล่นหัดกดดูนะจ๊ะทุกคนไปเล่นเกมได้เลยจ้าสำหรับเกมนี้ชื่อว่าเกม Sakura School Simulator นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาเล่นเกมนี้มันสร้างมานานแล้ว และตอนนี้เขาก็ไม่ได้อัปเดตแล้วนะจ๊ะแต่ว่ายังเล่นได้สนุกสนานเหมือนเดิมนะคะทุกคนบางคำถามพี่ปอก็เคยทำแล้วแต่ก็วนเวียนกันไปเพราะว่ายังมีคนมาเล่นใหม่ๆเยอะๆนะจ๊ะสำหรับคนเก่าๆก็ยังอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะจ๊ะดูไปด้วยจ้ะชิวๆนะไปแล้วจ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้นะจ๊ะเดี๋ยวจะมาตอบจ้าไปแล้ว